สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ยคุณพี่
วัดช่องลมค่ะ
วัดช่องลมนะคะ เรามางานสุขาภิบาลท่าฉลอมนะคะ ใช่ไหมสุขาภิบาล
ใช่ค่ะ
สุขาที่แปลว่าสุขาใช่ปะ <laughs> คนเยอะมากเลยไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งแล้วก็ไปดูว่างานมีอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ ลองรถนะ เป็นอะไรไปไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นหรอก
นั้นทำเลนหายนะคะ กล้องเลยได้นี้ เมื่อกี้มาไม่ทันเปิดงาน เขาเปิดงานแล้วเขาจุดพลุเยอะแยะเลย จุดพลุสวยด้วย
ก็เมื่อกี้เขาจุดอยู่เธอมัวเลย
<laughs> จอดรถไม่
ไม่ โอ้ยเมื่อกี้ที่ขับไปยังถึงไหม
เขาจุดตอนที่หนูกำลังวิ่งอยู่สนามกีฬา
เดี๋ยววันไหนมาดูนี่หน่อยดูตั๊กแตนหน่อยดิ
เดี๋ยวไปดู ตั๊กแตนวันไหนอะ
ตั๊กแตนเต็มวงอ่ะ
ฮะ จะไปดูเขามีหนังเขามีหนัง เดี๋ยวเราไปดูเขามีหนัง ใช่หนังว่ามีหนังกลางแปลงด้วย คนเยอะ
ขอเดชะ พระยามีพ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้ากระทำผิดอย่างมหันต์ จนเกินกว่าจักอภัยโทษได้พระพุทธเจ้าข้า
ความผิดอันใดไหนมึงจงกล่าวมา
ขอเดชะ ข้อกำหนดกฎมนเทียนบานกล่าวไว้ มันผู้ใดถือท้ายเรือพระที่นั่ง และทำให้โขนเรือหักลง หรือเกิดความเสียหาย มันผู้นั้น จะต้องโทษถึงประหารชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าพันท้ายนรสิงห์ ผู้เป็นนายท้ายเรือในครานี้ ประมาทต่อหน้าที่ไร้ความสามารถ ที่จะบังคับเรือให้ผ่านคลองโคกขามนี้ไปได้ จนทำให้เรือพระที่นั่ง ชนกับกิ่งไม้ใหญ่ จนโขนเรือหักลง ทำให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท สมควรต้องพระราชอาญาถึงบั่นคอพระพุทธเจ้าข้า
ไอ้สิงห์ ถึงเรือจักชนกิ่งไม้ใหญ่ก็จริง แต่ก็หาได้มีผู้ใดเป็นอันตรายไม่ ตัวกูเองก็หาได้เป็นอันใดไม่ โทษของมึงกูจักละไว้ กูหาได้ต้องเอาผิดมึงแต่ประการใด มึงหาได้ต้องคิดมากอันใดอีก จงสบายใจเถิด
ขอเดชะ ถึงพระองค์จักมิทรงเป็นอะไร ด้วยบุญบารมีของพระองค์ท่านแล้ว จึงได้หามีอันตรายใดไม่ แต่กฎมนเทียนบานว่าไว้ ข้าพระพุทธเจ้าก็สมควรถูกบั่นคอตามตัวบทกฎหมายพระพุทธเจ้าค่ะ
หัวเรือหักก็ซ่อมใหม่ได้นี่ แล้วคลองคดเคี้ยวขนาดนี้ มันก็สุดวิสัยที่จะเกิดเหตุ มึงหาได้ผิดอันใดไหม
แต่กฎมนเทียนบานมิ เมื่อวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2447 ท่าฉลอม ได้เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ บ้านเรือนของชาวท่าฉลอมที่ต้องไฟไหม้นั้น มากถึง 212 หลังคาเรือน ความเสียใจ แก่ชาวท่าฉลอมเป็น
เต็มแล้วเมมเต็มแล้ว
ชาวท่าฉลอมสมุทรสาคร ได้ปลื้มปิติกันทั่วหน้า เมื่อในปีพุทธศักราช 2447 สมเด็จพระปิยมหาราชในหลวง
ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับนักแสดงของกับเป็นชนด้วยความเคารพครับ เรียกว่านี่คือวันแรกนะครับของการแสดงของเรานะครับในรอบแรกและรอบพิธีเปิดด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่วันนี้เดินทางมาให้เกียรติรับชมการแสดง ช่วงนี้นะครับขออนุญาตกลับเรียนเชิญท่านชุมพลจันทร์สรัสวัฒนาครับรวมถึงท่านชัยพจน์สุนทรโรหุตและหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับนักแสดงขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
แค่พี่ไม่พร้อมก็รักก็ยอมยามยา ออกทะเล จะหาปลามาฝาก
ขอเสียงประมือให้ท่านประธานและคณะดังๆอีกสักหนึ่งครั้งครับ
และนี่คือผู้ที่ อยู่เบื้องหลังในการจัดงานในครั้งนี้นะคะซึ่งปีนี้ท่านบอกว่าจะต้องจัดให้ยิ่งใหญ่มากขึ้นทุกๆ
ไปไหนอะ กลับใช่ไหมกลับบ้านเราไม่เห็นโซมเลยเห็นไหมวันนี้ไม่โซมเนี่ยก็ไม่โซมได้อยู่ ถ่ายคลิปเหรอ เอามือถือถ่ายดีกว่าอันนี้มันตัดยาวๆอ๋อก็ได้อย่าถ่ายให้แต่ว่าตัดก่อนคัด อะไร ว เราไม่กินอะไรกันเนาะ ปะ
เดี๋ยวเราไปหามันมีกินกันไหม
ไม่มีเหรอ พี่กินกันเลยนะ
กินไหม
หนูไม่กินพรุ่งนี้หนูถ่ายรูป พรุ่งนี้หนูถ่าย MV หนูถ่าย MV เดี๋ยวไม่สวย
เดี๋ยวพี่ซื้อไอ้จอสักไม้ดีกว่า
โอเค
นี่ค่ะไม้หนึ่ง
หอยจ้อน่ากินมาก
ไม้หนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เขาก่อนเขายังไม่มา
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ที่นี่ของท่าฉลอมเนี่ยนะ
ยกหน่อยยกหน่อยยกโชว์หน่อยโอเคไป
ใช่ครับท่าฉลอม พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอม
โทษค่ะโทษค่ะโทษค่ะ
แต่พี่ไม่
ชัดแล้ว
แรกของประเทศไทยด้วยเอาไทยๆสักหนึ่งงานเพลงครับทางเข้าป่าติดตามหารจนา
หมุนหน่อยหมุนหน่อยหาหน่อย มี action หน่อย
แล้วก็รจนาก็พบเจอกับพ่อโดยตรงครับ
โอเค สวยค่ะ ปะ <laughs> สวยแล้วปะ นะโอเค ควรก่อนเวลาเอ้ยสมควรแก่การสมควรแก่เวลาแล้วนะคะ เราจะกลับบ้านกันแล้วได้อะไรมากินคะวันนี้
อันนี้ได้อะไรทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้งเฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่
จอไม่ใช่เหรอ
อ๋อจอกุ้ง
หอยจอกุ้งนะคะ มาเพื่อสิ่งนี้อย่างเดียวไม่ได้ซื้ออะไรเลย มาดูงานดูงานดูการแสดงใช่ไหมคะการแสดงอลังการมากเลย
เดี๋ยวเรามาอีกทีนึงนะมาดูเลยนะตั๊กแตน
มาดูกระตั๊กแตนตั๊กแตนรู้จักตั๊กแตนไหมคะไม่ใช่ดูตั๊กแตนทอดนะ
ตั๊กแตน ตั๊กแตนชลดาไม่ใช่ตั๊กแตนทอด
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย